สวัสดีครับกันแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพามาดูเจ้าเทรลเลอร์กันต่อนะครับห่างหายไปนานไม่ได้ทำนะครับติดธุระหลายอย่างงานซ่อมลงซ่อมรถเยอะนะครับงานเข้าก็เลยว่างแล้วก็เลยมาทำแล้วครับตอนนี้แล้วก็ช่วงรอเอ่อของที่สั่งมาจาก Lazada บ้างจากที่อื่นๆบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับ ปัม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 ณขณะนี้ตอนนี้ก็ ได้ ปิดไปช่วงหนึ่งแล้วนะครับก็คือได้ปิดภายนอกแล้วนะฮะวายทรงวายสายเรียบร้อยหมดแล้วด้านหน้านี้ก็ใส่อลูมิเนียมเรียบร้อยแล้วนะครับบุ ฉนวนเรียบร้อยผมใช้ฉนวนแบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรล่ะ เป็นโฟมหนาๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีฉนวนกันนะฮะนี่นี่เห็นไหม ขนาดสาม นิ้วนะครับสามนิ้ว ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับน่าจะเอาอยู่อยู่หรอกเพราะว่าผมใส่กับรถตู้ รถตู้คอมพิวเตอร์ผมไปคันนึงแล้วก็ยังถือว่าโอเคนะครับไม่มีความร้อนผ่านมาเลยผมไม่ชอบไอ้ตัวแบนๆที่มันเป็นโฟมบางๆแล้วก็มีฉนวนนิดนึงอ่ะอันนั้นไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเหมือนกับหลังคาฉนวนหลังคา ไม่ work นะครับไม่ work ไม่ได้ช่วยเลยนะฮะ แต่ตัวนี้น่าจะโอเคนะครับเพราะว่ามันได้นะความหนานะความหนาแต่ว่าความหนาก็ได้ความเสียออกมาก็คือว่ามันจะนูนเวลาเราปิดตรงนี้ไปมันจะนูนตรงกลางอย่างเงี้ย เวลาเราปิดเข้าไปแล้วมันจะนูนนะครับมันจะนูนนิดนึงนะครับแต่ว่าเรากดเข้าไปมันก็แบนอยู่นะแบนอยู่นูนนิดเดียวไม่มีปัญหาอย่างอย่างตัวนี้เห็นไหมมันจะมีช่อง เบาๆหน่อยนะมันจะเบาตรงนี้นิดนึง ก็ปิดได้ระดับหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ก็ปิดฝั่งนี้นะครับนู่นผมตัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาขึ้นไปวัด แล้วก็ตัดนะครับใช้เครื่องนี้ตัดเครื่องลม เลื่อยลมนะครับเลื่อยลมนี่ใช้เลื่อยลมตัด อาจจะไม่ เห็นในรูปอาจจะสวยนะครับแต่ว่า มันจะไม่เรียบเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเคนะครับเดี๋ยวเขาตะไบค่อยเรามาเราเราค่อยมาตะไบเอาดีกว่านะครับตะไบก็ตรงเป๊ะแล้วนะฮะ ผมไม่มีเครื่องเราเตอร์ผมไม่มีเครื่องตัดมีเนียมนะครับ ไม่มีเครื่องพับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะผลิตเครื่องพับแล้วเพราะว่าต้องใช้ใช้อยู่นะครับมันจะมีพับด้านหน้าอยู่ด้านหน้าผมจะทำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะฮะตอนนี้ก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะนี่ ฝาท้ายมาใส่แล้วนะครับนี่แต่ยังไม่ได้ใส่โช้คอัพนะ กำลังหาโช้คอัพน่าจะได้ตัวนี้หนักเอาเรื่องอยู่นะครับในการซีลผมก็จะใช้ นี่ครับไอ้ไอ้ยาง ยางซีลยางตัวบีนะครับที่เขาใช้กันทั่วไปเก็บเสียงเนี่ยผมก็มาใช้ ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับปิดก็ล็อกใช้ตัวนี้ล็อก ใช้ เนี่ยฮะใช้นี่ล็อกเอา ล็อกก็จบแล้วนะครับนี่ ก็อยู่นะครับแล้วก็ใช้ ตัวนี้ขออย่าลืมนะครับต้องมีตัวนี้นะ ไม่งั้นมันดีดนะครับพอเราปิดเข้าไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่าพอเราล็อกนะครับวับเข้าไปอย่างเงี้ยดึงล็อกไว้แล้วก็ คล้องไว้อย่างเงี้ย ก็อยู่แล้วครับอยู่แล้ว ประมาณนี้นะ นี่ ตรงนี้เรียบร้อยด้านลงด้านหลังไม่มีปัญหาระบบน้ำโอเคแล้วนะครับระบบน้ำโอเคแล้วเดี๋ยวผมทำน้ำให้ดูก็แล้วกันนะครับระบบน้ำเนี่ยผมสั่งในตัว ฝักบัวนะครับที่มันมีแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยเห็นไหม มันมีเปิดปิดตรงนี้ครับ ของ Lazada ร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ไปซื้อของสวนมาที่มันเป็นแบบ จุกเสียบเข้าไปนะเดี๋ยวเรามาลองดู ก็แค่เสียบเข้าไปแค่นี้เองฮะ ปึ๊บเนี่ยล็อกให้อยู่นะครับ เสร็จแล้ว เปิดนะ ผมใช้สวิตช์เอานะครับ ในการเปิด เนี่ยน้ำออกมาแล้วเป็นไง พุ่งจุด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 แรงนะครับแรงไม่ใช่ว่าไม่แรงนะ ล้างมงล้างมืออาบน้ำอาบน้ำได้ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นหลาย step ได้นะครับมีแบบนี้ด้วยนะนี่ เห็นไหม งอเห็นไหมครับ แจ๋วแจ๋วปิด พอเราปิดปิดตรงนี้ก็ได้นี่ครับตัดละ นะครับ ปั๊มน้ำตัดละนะครับปั๊มน้ำตัดละก็ไม่มีปัญหาไม่มีหยดไม่มีอะไร นะฮะ ก็จบละทีนี้ก็ข้างบนก็ผมก็จะใช้ เต็นท์ห้องน้ำนะครับเป็นเต็นท์ห้องน้ำรุ่นใหม่นะ เป็นเต็นท์รุ่นใหม่ จะกางอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกางตัวนี้ของ Max X Equip ขนาดเมตรคูณเมตรนะฮะแล้วก็จะมี roll bar ข้างบนนะ เดี๋ยวคุยกันตรงนี้ดีกว่านี่ฮะ ทำปิดอะไรเสร็จแล้วก็ผมจะใช้ roll bar ข้างบนนะครับแล้วก็ยื่นออกมาเป็นเต็นท์ห้องน้ำยื่นออกมามีเต็นท์ข้างบนหลังคาเต็นท์หลังคาด้วยนะอีกชุดหนึ่ง นะ ก็ทำไว้ เอาไว้ให้ลูกค้าดูบางทีลูกค้ามาดูเต็นท์อะไรผมก็จะกางได้ง่ายนะครับไม่ไม่ได้ยึดกับรถตอนนี้ อ่าตอนนี้ก็บุฉนวนเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีระยะหงระยะห่างบ้างนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ตัวนี้มันก็ยุบนะเห็นไหมเวลาเรากดลงไป เอ่อปุ๊บมันก็ยุบละเห็นไหมครับมันก็จะพอดี พอดีเลยนะครับพอดีใส่อันนี้เข้าไปด้านท้ายผมก็ปิดหมดละไฟตรงไฟท้ายเรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ผมปิดเรียบร้อยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับนี่ เหลือด้านหน้านะครับเดี๋ยวตัดใส่สามเหลี่ยมด้านหน้าเพราะตัวนี้มันมันแผ่นหนึ่งพอดี นะแผ่นหนึ่งพอดีเป๊ะเลยนะครับผมวัดไว้ทำไมผมไม่ทำสูงทำไมผมไม่ทำยาว <laughs> เพราะว่าผมยังคำนวณไม่ค่อยได้ผมก็เลยกะเอาแผ่นเนี้ยอ่าสองเมตรสี่สิบแค่จุดเนี้ยอ่าโอเคแล้วก็ยื่นออกมาสามเหลี่ยมแค่นั้นเองนะครับ นะแล้วก็สูงเมตรยี่นะก็เนี่ยประมาณนี้เมตรยี่มันก็จะได้พอดีแผ่นแล้วก็ไม่เปลืองด้วยซื้อแผ่นนะครับผมซื้อมีเนียมมาหมดไปหมื่นกว่าบาทนะ แผ่นหนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิลใช้อยู่ห้า ห้าแผ่นนะครับประมาณห้าแผ่นนะ ห้าแผ่นนี่คือแผ่นมีเนียมมันปกติต้องใช้หกแผ่นนะครับแต่ว่ามีเนียมผมเนี่ยอยู่ที่บ้านมีอยู่มันมีเศษมีอะไรที่มันจะ ตัดเศษพวกเนี้ยอันนี้ผมเศษเอาหาเศษหาอะไรใส่เอาก็ใช้อยู่ประมาณหกแผ่นจริงๆหกแผ่นนะครับหมดหมื่นนะครับด้านหน้า ด้านหน้าผมใช้ตัวนี้หนีบไว้นะครับเพิ่งติดวันนี้เองนะก็ใช้แคมหนีบนะครับเอาไม้กดเอาเหล็กกดดันมันไว้นะครับตามเพราะว่าแปะเข้าไปเนี่ยผมยังไม่ได้ยิงน็อตยิงยิง rivet อะไรเลยแค่กาวตะปูนะครับไล่ไล่ไล่ตามคานเหล็กนะครับแล้วก็แปะเข้าไปแปะเข้าไปแล้วก็เอา พวกเนี้ยเหล็กมาหนีบหนีบไว้นะครับเอาแคมมาหนีบไว้ให้มันให้กาวมันแห้งก่อนนะครับให้กาวมันแห้ง อย่างเงี้ย ผมก็หนีบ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 ไว้ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงนี้จะเป็น ตั้งแต่ด้านล่างนี่เลยนะ ขึ้นมาเนี่ย ถึงนี่นะครับจะเป็น มีเนียมลายนะครับมีเนียมลายตีนเป็ดนะครับตีนเป็ดตีนไก่แล้วเขาเรียกไปแล้วก็ข้างบนเนี่ย จะปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็ ตัวนี้ก็จะใส่ฉนวนนะใส่ฉนวนอยู่นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะ ปิดที่หลังเพื่อนเพราะว่าต้องให้ทางช่างแอร์เข้ามาเดินท่อใส่คอยร้อนจะอยู่ตรงนี้คอยร้อนจะอยู่ตรงนี้นะครับวางอยู่ตรงนี้คอยร้อน นะผมวางข้างหน้าเลยนะขี้เกียจขี้เกียจโมงขี้เกียจแปลงนะครับให้มันเป็น manual อย่างเงี้ยแหละ นะ ให้มันเป็นแบบทุกอย่างง่ายๆ service ง่ายๆทำง่ายๆนะครับ นะแล้วก็เผื่อ ท่านใด อยากซื้อคันนี้ไปก็สามารถ service ง่ายอะไรง่ายนะครับหรือคันต่อไปผมก็จะทำเป็นแบบ manual ไปเลยไม่ต้องไปโมไปแปลงอะไรมันวุ่นวะวุ่นวาย นะฮะ ช่องเซอร์วง service มันมันมันสะดวกกว่าแล้วก็ระบบมันเต็มที่นะครับมันระบบมันถูกต้องไม่ต้องมาแบ่งไฟสิบสองโวลต์อีกอะไรอีกโอ้วุ่นวายนะครับแต่ถามมันก็ทำได้นะครับมันก็ดีอยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบผมไม่ค่อยชอบแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เอาเหล็กพวกนี้ออกนะครับ เอาเหล็กที่วางทับหนีบไว้เนี่ยออกนะฝั่งทางขวาแล้วก็ยิง rivet ยิงรีปุ๊บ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 เสร็จแล้วผมก็ติดตั้งกระจกละติดตั้งหน้าต่างละฝั่งทางนี้นะ ส่วน ก่อนจะติดตั้งนะ ก็ออกก่อนยิง rivet เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมต้องแปะตัวนี้ก่อนนะครับ แปะฝั่งทางซ้ายทีนี้ฝั่งทางซ้าย นี่ ฝั่งทางซ้ายทางนี้แปะเสร็จหนีบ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 ไว้ เสร็จแล้วก็ไปติดตั้งกระจก หน้าต่างนะครับหน้าต่างสองบานนะก็จบแล้วนะครับแล้วก็ประตูประตูผมอยู่ข้างล่าง <laughs> กองอยู่ข้างล่างนู้นยังไม่ได้ปิดเลยยังไม่ได้ปิดเพราะว่า รอเหล็กลายไอ้รอมีเนียมลายมันเหลือ ค่อยมาใส่นะครับ นี่ เรียบร้อยระบบไฟต่างๆครบเรียบร้อยระบบน้ำจบนะครับระบบน้ำจบแล้วไม่มีปัญหา เหลือเหลืออะไรไม่เหลือละไม่เหลือละเหลือไมโครเวฟใส่ตรงนี้นะฮะ อย่างคลิปที่แล้วผมก็บอกไปแล้วนะเรื่องฟงเรื่องไฟผมมีคัตองคัตเอาท์อยู่ทุกตัวนะครับ นี่ไม่มีปัญหาตัวนี้สิบสองโวลต์ตัวนี้สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแยกกัน คัตเอาท์นี่คือของสองร้อยยี่สิบโวลต์สิบสองโวลต์จะผ่านฟิวส์ทั้งหมดนะครับฟิวส์จะมีอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ฟิวส์หลักตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยจะมีฟิวส์ทุกตัวสวิตช์นะครับ นี่ อย่างเงี้ยอันนี้ครับเป็นเป็นเท่ากับเป็นคัตเอาท์นะครับเป็นเป็นสวิตช์หลักนะครับเปิดตัวนี้ใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาไล่พวกนี้นะครับ ไล่พวกนี้พวกนี้จะมีฟิวส์หมดเลยที่ไล่ๆดู เห็นไหมครับนี่แผงฟิวส์อยู่นี่ นี่ตุ้มแดงๆนี่คือฟิวส์ทั้งหมดเลยนะครับไฟจากโลยงโลยายหน่อยนะมันยังไม่ได้ไล่นะครับยังไม่ได้ไล่แต่ว่าสิบสองโวลต์จบแล้วพวกนี้มันจะมีสายโฟนสายไฟของระบบแอร์เขานะครับผมใช้ สายไฟสองมิลนะครับขนาดสองมิล นะปกติเขาก็แค่หนึ่งมิล หนึ่งจุดห้า มิลก็เหลือๆก็ผมไม่เอาผมไม่เสี่ยง เพราะว่าขี้เกียจรื้อเยอะนะครับเผื่อมันไหม้ด้านนงด้านในมันร้อนอะไรมันวุ่นวายเพราะว่าเราปิดไปแล้วไงอย่าลืมว่าสายไฟผมฝังใน นะครับฝังอยู่ด้านในไม่โชว์ นะปิดด้านในมันยากต่อการ service ละทีนี้ นะถ้าจะ service ทีต้องลอกแผงมีเนียมออกมา โอ้โหอลังการเลยทีนี้ผมก็เลยต้องเอาสายใหญ่ไปก่อนนะครับ นี่นะฮะ สองมิลนะครับนี่ สองมิลนะเบลเริ่มนะครับสองมิลเหลือๆนะครับ สองมิลเต็มด้วยนะไม่ใช่สองมิลหลอกนะครับ ก็ใช้สายไฟก็เอาเรื่องนะครับราคาสายไฟมีเนียมก็เอาเรื่องตอนนี้กระเป๋าผมแห้งหมดแล้ว <laughs> นะ เหลือปีนี้เอากาวตะปูนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดนะพรุ่งนี้ก็ รื้อเอาแคมป์นะครับเพราะว่าแคมป์ผมไม่พอปกติวันนี้น่าจะเสร็จทั้งซ้ายและขวาแหละแต่ว่าแคมป์ผมมีแค่สิบตัวนะใช่เปล่าละใช่เปล่าวะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัว ไม่พอนะครับ <laughs> สิบเอ็ดตัวไม่พอก็เลยต้อง สิบสองตัวแหละนะครับมีสิบสองตัวอีกตัวหนึ่งผมไม่ ไม่ไม่ได้ใช้เพราะว่าไอ้ตัวหัวอย่างอย่าง C clamp C clamp เนี่ยตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งหัวมันหลุดนะครับหัวมันหลุดก็เลยไม่ได้ใช้ นะ แค่นั้นเองนะครับ ไม่พอ เพ <laughs> ราะ ไอ้ข้างนี้แผงมันใหญ่แผงมันใหญ่แล้วก็ต้องหาเหล็กเนี้ยมาดามาแล้วเราต้องหนีบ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  ก็เลยเอาข้างเดียวก่อนนะครับรอมันแห้งพรุ่งนี้ให้กาวมันแห้งเซตตัวก่อนแล้วก็ค่อยเอาออกทีละจุดทีละจุดทีละจุดแล้วก็ยิง rivet ยิง rivet ยิง rivet เข้านะครับยิง rivet ผมจะยิงอ้อม ยิงอ้อมเสร็จแล้วก็ยิงอ้อมตามหน้าต่างด้วยนะครับหน้าต่างด้วย นะ นี่เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แจ๋วครับแจ๋วเปิดไฟก่อนครับเปิดไฟ แบตเตอรี่ผมใช้สองลูกนะอีกลูกหนึ่งชาร์จอยู่นะครับอยู่นู่นนู่นชาร์จอยู่ สาม เค กับฮิตาชิ คู่เดี๋ยวพ่วงไปขนานกันนะครับพ่วงไปขนานอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ลูกหนึ่งจะอยู่นี่นะครับ เอามาขนานกันแค่นั้นเองไม่มีอะไร นะ ระบบไฟจบนะครับนี่สองร้อยยี่สิบโวลต์ปลั๊กเสียบพ่วงไปเลยเข้าเสาไฟนะครับพัดลมนี้ผมก็ใช้สายไฟของรถบ้านนะครับ เอานี้เข้าเข้าเข้าไปเอาไฟเอาดึงไฟจากเสาเสาไฟบ้านมาแล้วก็ ใช้ไฟจากภายในหมดเลยนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะสิบสองโวลต์ก็ ตอนนี้ไม่ได้ใช้อะไรแสงสว่างก็เหลือๆแล้วนะครับพัดลมพัดลมก็เหลือๆแล้วนะไม่มีปัญหานะครับ เดือนนี้น่าจะได้ใช้นะครับน่าจะได้ออกทริป นะ เดือนนี้สิงหาคมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม ก็ ถือว่า คืบหน้าไปแล้วครับเดี๋ยวปิดด้านข้างเสร็จก็เดี๋ยวขึ้นด้านบนนะ ด้านบนก็จะใช้มีเนียมอยู่สองแผ่นแผ่นครึ่งนะครับแผ่นครึ่งวางยาวเลยนะผมจะวางยาวฝั่งหนึ่ง วางทาบยาวไปเลยฝั่งหนึ่งแล้วก็ตัดครึ่งอีกฝั่งหนึ่ง นะผมจะไม่วางเงี้ยพอดีผมไม่วาง อันนี้ไปครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งไม่ไม่เอานะครับเพราะว่า เอ่อผมวางคานไว้สำหรับรองรับ ตัวเจ้า เอ่อมีเนียม ในแนวยาวครับในแนวยาว แต่ลองดูขวางก็ได้นะไม่มีปัญหาขวางก็ทำได้ ก็เดี๋ยวต้องต้องลองดูนะครับเพราะขวางมันก็อยู่ครึ่งแล้วผมก็ตัดวัดครึ่งวัดครึ่งอยู่เมตรยี่สิบอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราวางทาบดูถ้ามันได้ก็วางขวางถ้าไม่ได้ก็วางทางยาวแค่นั้นเองนะ ส่วนด้านความสูงตอนนี้ ด้านแหนบน้ำหนักรถเริ่มเยอะนะครับเริ่มเยอะขึ้น ไม่พอแน่นอนนะครับช่วงระยะยุบแค่นี้ ผมต้องไปโมแหนบอีกแล้ว นะครับต้องโมแหนบอีกเดี๋ยวต้อง ขึ้นแหนบใหม่เพราะแหนบตัวนี้น่าจะล้าแล้วแหละนะครับแล้วก็มันบวกกับตรงเตงหลังตรงเตงหลังของรถเนี่ยนี่นะครับมันยาวเห็นไหม ตรงเตงตรงเตงแหนบเนี่ยมันยาวทำให้รถมันนิ่มนะครับข้อเสียคือมันสูงจริงนะครับแต่ว่ามันมันนิ่มนะครับ ช่วงแกว่งตัวของตรงเตงเนี่ยมันเยอะนะครับเยอะก็เลยทำให้นิ่ม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เหลือไมโครเวฟเหลือของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆแล้วก็ทีวีเดี๋ยวมาใส่ นะทีวีจะวางไว้ตรงกำแพงนี้น่าจะเป็น สิบเก้านิ้วแหละนะครับสิบเจ็ด สิบเก้านิ้วก็ประมาณนี้อยู่ตรงนี้พอดีแล้วก็ใช้ขาที่มันสวิง ออกมาดูได้นะครับออกมาดูได้ แล้วก็ด้านนี้จะเพิ่มเติมก็คือด้านใต้เท้าเนี่ยเราจะทำชั้นวางหน่อยนิดนึงนะครับหรือตรงนี้ก็ชั้นวางไว้วางโทรศัพท์หรือจะชาร์จอะไรอย่างเงี้ยนะวางลำโพงวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเพราะตรงนี้มันก็เหลือในที่เยอะนะครับนอนชันเข่าได้เลยนะเนี่ย เนี่ยเหลือเยอะนะครับไม่ไม่ มันหน้าที่ตรงนี้แค่แค่แค่สวมเท้าเข้าไปแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไร นะ ประมาณนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคืบหน้าของคันนี้นะฮะขายอยู่นะขายนะครับแต่ต้องต้องรอให้เสร็จก่อนนะฮะเพราะว่าคันนี้ผมยังไม่ได้รวบรวม ปิดจ็อบว่ามันหมดไปเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ก็เกือบแสนกว่าแล้วนะยังไม่รวมค่าแรงนะครับยังไม่รวมค่าแรงเพราะว่า หนึ่งเนี่ยผมเลือก ของที่เราใช้เองไงอย่าลืมว่ารถคันนี้ผมทำใช้เองผมต้องหาของที่มันดีที่มัน work ประยุกต์เข้ากันนะครับทั้งของรถยนต์แล้วก็ของมอเตอร์โฮมแล้วก็ของบ้านอะไรมายัดใส่คันนี้นะครับก็เลยทำให้ ราคามันสูงหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมคำนวณดูอีกทีนึงว่ามันจะจบอยู่เท่าไหร่นะครับในคลิป อี พี สุดท้ายแล้วก็อาจจะ ขายนะครับอาจจะขายเพราะว่าผมก็ทำใช้ไปด้วยถ้าใครถามซื้อผมก็ขายอยู่แล้วนะครับผมขึ้นคันใหม่ได้เพราะว่าผมเป็นอู่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาท่านใดที่ไม่ได้ช่างก็ต้องซื้ออย่างเงี้ยนะครับซื้อสำเร็จไปนะแต่ผมก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ step ใหม่นะครับแต่ว่าหน้าคันนี้น่าจะ ตั้งชื่อมันว่าเจ้าสกายวันนะครับคือท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะประมาณนี้สกายวันเป็นรุ่นสกายวันหรือสกายทรีก็ไม่ว่าก็แล้วว่ากันไปนะครับอาจจะเป็นซีรีส์นะครับสกายซีรีส์วันสกายซีรีส์ทูสกายซีรีส์ทรีก็แล้วแต่ขนาดไปนะครับตอนนี้กำลังคิดฟุ้งซ่านอยู่ว่าทำเป็นอุตสาหกรรมเลยดีไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้ สามารถทำ ช่วงนี้ยังทำสามารถทำ ทะเบียนได้ก็เลย ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าพร้อมทะเบียนอย่างเงี้ยนะครับมันจะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็พอละร้อนแล้วนะครับยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย